บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คำที่ 1041-1060 พระพุทธเจ้า พระพุทธรูป พระมหากษัตริย์ พระมเหสี พระราชกรณียกิจ พระราชดำริ พระราชดำเนิน พระราชทาน พระราชวัง พระราชโอรส พระสงฆ์ พระองค์ พระอาทิตย์ พระอินทร์ พริกขี้หนู พริกไทย พรุ่งนี้ พลเมือง พละศึกษา พลาสติก